ก็เสี่ยงเซียมซีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ใบที่สิบเอ็ด อยู่ในมือผมแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเรามาอ่านด้วยกันดีกว่า ว่าเป็นไง ใบที่สิบเอ็ดเหมือนกันพระจันทร์ฉาย ขี้เมฆปิดมิดไว้เคียงใกล้กาย แล้วพลันผายออกห่างสว่างเดิม ชาติปางก่อนทำเท่าไรได้เท่านั้น พอสมกันสมมูลไม่พูนเพิ่ม ข้างฝ่ายหน้าว่าดีทวีเติม แม้ความเดิมแม่ลูกได้ถูกกัน ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดคงได้สม ถามหาคู่ชมว่าดีเป็นสีสัน นะ เห็นไหม ถามลูกหนี้พวกพ้องพี่น้องกัน คงผ่อนผันได้สมอารมณ์ปอง ถามหาลาภก็ดีเป็นที่ยิ่ง ถามถึงสิ่งคู่ความว่างามผ่อง ดีทั้งนั้นใบนี้เหมือนสีทอง จงตรึกตรองอ่อนน้อมให้พร้อมเอ่ย ถือว่าดีมากนะฮะใบนี้ ดีทั้งนั้นใบนี้เหมือนสีทองเลยนะฮะ แต่จริงๆผมชอบตรง ประโยคสุดท้ายนะฮะ จงตรึกตรองอ่อนน้อมให้พร้อมเอ่ย ผมไม่รู้นะ อันนี้คือผมพยายามแปลความหมายของผมเอง ผมว่า ยังไงก็ช่างเราก็ควรจะมีความ อ่อนน้อมถ่อมตน ให้พร้อมเอ่ยก็เหมือนให้ให้ตลอดให้ให้อยู่ในตัวเราให้ อ่าไม่ขาดตกบกพร่องอะไรแบบเนี้ย ผมว่าจริงๆแล้วมันจำเป็นนะฮะในในการใช้ชีวิตและในการที่อยู่ตรงนี้ เราต้องมี ความอ่อนน้อมถ่อมตนผมว่าไปที่ไหนก็ น่ารัก นี่ก็คือใบที่สิบเอ็ดที่ผมได้มาและอ่านพร้อมกับทุกๆคนนะครับ